สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมารดน้ำโคโลคาเซียกันค่ะ ปกติเนี่ยนะคะเราก็จะรดน้องเช้าเย็นอยู่แล้วนะคะ วันนี้เนี่ยมันแดดมันแรงมากๆเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยเราก็เลยมาเพิ่มช่วงเวลาให้น้องนะคะ มารดช่วงกลางวันด้วยค่ะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราเลี้ยงไว้ในโซนที่เป็นแดดร้อยนะคะ ก็หน้าดินค่อนข้างที่จะแห้งเร็วนะคะ แล้วอีกอย่างเนี่ยเราก็ใช้วิธีเลี้ยงเลี้ยงแบบแห้งเนาะเราไม่ได้หล่อน้ำนะคะ แล้วก็ไม่ได้เลี้ยงในน้ำ นี่นะคะ เจ้า Black Magic กระถางนี้เนี่ย ลูกเขาดกนะคะเพื่อนๆ กินน้ำเปลืองนี่ กระถางนี้นะคะ กินน้ำเปลืองมากๆ นี่ขนาดเราคุมหน้าดินนะคะ เพื่อนๆ ขนาดเราคุมหน้าดินแบบนี้เนี่ย เรารดตอนเช้าพอตอนเย็นกลับมาดูเนี่ยหน้าดินแห้งนะคะ ฉะนั้นนะคะ เราก็เลยมาเพิ่มช่วงเวลาให้น้องนะคะรดแบบชุ่มๆไปเลยค่ะ นี่เราเลี้ยงไว้แบบแห้งแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นเลมอนไลม์ค่ะ นี่เลมอนไลม์รดไปเลยค่ะ ทั้งโคนต้นทั้งใบนะคะ วิธีคลุมหน้าดินก็เป็นวิธีเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ที่จะควบคุมความชื้นนะคะ รักษาความชื้นในกระถางนะคะ แต่ถ้าวันไหนแดดแรงมากๆเนี่ย ถ้าเราเลี้ยงแดดร้อยแบบนี้เนี่ย ก็การคลุมหน้าดินเนี่ยก็ช่วยในได้ในระดับหนึ่งนะ เราก็เพิ่มความชุ่มชื้นไปค่ะ นี่เห็นไหมคะเนี่ยหน้ากากฟาโรห์ใบก็คือเริ่มเหลืองแล้ว ต้นลูกจะสูงเท่าต้นแม่แล้วค่ะทุกคน นี่ ต้นนี้เป็นไทเกอร์นะคะ ไทเกอร์ก็เนี่ยค่ะ ชอบนะคะ เขาจะมีความแบบความเขียว แล้วก็ลายของเขาเนี่ย ลายเขาไม่ได้ชัดมากนะคะ แบบนี้ นี่ มีลูกหนึ่งลูกสองนะคะ วันก่อนเราก็แยกลูกเขาไปแล้ว ถ้าเกิดว่าใครมีพวกเปลือกผลไม้นะคะ ใบไม้แห้งเนี่ย ก็สามารถเอามาใส่ได้เลยนะคะ แล้วก็เราก็สามารถลดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพื่อช่วยย่อยพวกอินทรีย์วัตถุนะคะ ใบไม้แห้งเปลือกผลไม้นะคะ วิธีนี้เนี่ยเราเห็นพี่คนนึงนะ พอดีเราไปเจอบ้านเขาเนี่ยเขาใส่พวกเปลือกสับปะรดก็คือเวลาเราทานอะไรเนี่ย มีเปลือกผลไม้อะเขาก็จะเอาไปใส่ใส่ไว้ในกระถางอะค่ะ เพื่อนๆเป็นกระถางโคโลเนี่ยแหละ โอ้โหแบบ ใบของเขาเนี่ยก็คือสวยเลยนะคะ ใบเงา แล้วก็ แตกกอดีมากๆเลยนะคะ ลูกดกด้วย เนี่ยค่ะ รดไปเลย โคโลเขากินน้ำจุนะคะเพื่อนๆ นี่ ถ้าเราไม่ได้เลี้ยงในน้ำแล้วก็ต้องขยันรดน้ำกันหน่อยละจ้า